เดี๋ยวสายๆผม ไปกรมตำรวจไปแจ้งความแล้วก็ไปร้านพัฒนาเรื่องใช้ตังค์1,000 กว่าบาทคุณยาย แล้ว ก็ มาเคลียร์งานลูกค้าจริงจังละ โอเคครับ งง พอผมโพสต์ข้อมูลอะไรที่มันเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ต่อตำรวจ TikTok แม่งแบนผมอีกในโพสต์หนึ่งละเมิดสิทธิ์ งง ที่ เขียนบทเรียนข้อมูลอะไรลง TikTok แม่งแบนผม ที่ขายตัว โพสต์ขายตัวโพสต์ด่า โพสต์เต้นเหมือนแทบแก้ผ้าแม่งลงได้ที่บทเรียนผมแม่งลงไม่ได้ แล้วเมื่อวานก็ลงเรื่องโจร อะไรแก๊งพวกเนี้ย call center พวกเนี้ย แม่งแบนผมหาว่าผิดอีก เหี้ยมึงปกป้องโจรนะเนี่ยไอ้เหี้ย TikTok ความถูกต้องแม่งไม่มีสงสัยแม่งต้องได้ผลประโยชน์อะไรกับโจรแน่เลย TikTok เนี่ย แล้ว พอผมโพสต์บทเรียนนะบอกผมละเมิด อะไรวะกูทำผิดอะไรวะเนี่ย แม่งปิดช่องทางหาตังค์ผมหมดเลย TikTok อ่ะ โอเคครับ โอเคสายๆไปกรมตำรวจกันครับ ไปแจ้งความผมบอกแจ้งความซะหน่อยทิ้งไว้ ก็ไม่หวังกะได้ตังค์อะ ก็ทำไปเผื่อจะช่วยคนที่เขาโดนเยอะๆโดนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน อะไรเงี้ย เผื่อจะตามตัวจับเจอเงินผมมันเล็กน้อยแค่ 3,000 กว่าบาท แต่คนอื่นแม่งโดนเป็นแสนเป็นล้านเลยผมดูโอ้โดนกันเต็มเลย <laughs> โอเคครับ เผื่อในบัญชีคอมพิวเตอร์ผม จะเจาะเข้าไปถึง ตัวการได้นะครับผมไปเปลี่ยนรหัสเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า <laughs> โอเคครับ ขอนอนอีกหน่อยครับเดี๋ยวไปกรมตำรวจครับบ๊ายบายสายๆ <laughs> รอต่อนะครับ จะหมดหนี้แล้วแม่งเป็นหนี้ 1,300 สวยจริงๆผมก็โลภด้วยแหละเอ้ยมันหาตังค์ง่ายนี่หว่า เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราจะได้รวบรวมตังค์เปิดร้าน อะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็คิดแต่เตรียมตัวเปิดร้านอะไรเงี้ย ก็เลยถมลืมคิดเรื่องอื่นไปเลย แต่ก็เอะใจ เอ๊ะ เงินทำไมมันมาได้ง่ายอย่างนี้ แล้วทำไม เวลาทำภารกิจมันต้องเสียตังค์ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมเริ่มเอะใจละ เฮ้ย ทำไมขึ้น18,000วะ ผมก็บอกแล้วผมจน เขาก็หลอกล่อผมอะ โอ้ย ถ้าคิดว่าจนเมื่อไหร่จะรวยละอะไรเงี้ย ผมก็เลย เชื่อคำหลอกล่อเขา หวังดีอะไรเงี้ย สักพัก มันเริ่มจะให้เราเสียตังค์ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เลยไม่ดีกว่า เลยหยุดเลยบอกผมเลิกทำแล้วขอตังค์คืนได้ไหม แม่งก็ไม่ได้พูดอะไร จะเอาแต่ตังค์แต่ตังค์อย่างเดียวเลยไม่ใช่ ผมก็เลยลองเปิด ข่าวดูเปิดเน็ตดูโอ้โหโดนกันเต็มเลย นี่แหละมั้งที่ไม่ได้ดูข่าวอ่ะ แค่พักดีกว่า บทเรียนราคาแพงผมเลย มัวแต่ฉลาดกับงานตัวเองตั้งนาน ผมโง่ครับเรื่องที่ไม่ดูข่าวอ่ะ บ้านเมืองเขาไม่มีการโกงการอะไร ไม่ทันอยู่เลยไม่ได้ดูข่าวเนี่ย โดนไปเลย 3,000 เดี๋ยวไปนะครับ